สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วันนี้ผึ้งมีสูตรถนอมมือให้นุ่มไม่หยาบกระด้างมาฝากทุกคนนะคะ ค่ะ ส่วนผสมมีอยู่แค่สองตัวค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายจะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือแดงก็ได้นะคะ เอาที่เรามีนะ อีกตัวก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ค่ะ สูตรเนี้ย เพิ่งรู้จักมาประมาณเกือบจะยี่สิบปีแล้วค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรของแม่เพื่อนผึ้งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผึ้งจะมาทำส่วนผสมให้ทุกคนดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนก็ไปหาถ้วยพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้นะ เอามาเตรียมไว้ ส่วนน้ำตาลทรายเนี่ยผึ้งอยากจะบอกว่า ก็ให้กะเอานะคะว่ามือเราเล็กเราใหญ่แค่ไหนกะให้พอดีนะคะ สูตรนี้ไม่ได้จำกัดค่ะว่าจะต้องแบบว่าเออกี่ช้อนชา แต่ผึ้งก็จะตักอยู่ประมาณ เอ่อสามช้อนชาถึงสี่ช้อนชานะ ผึ้งจะกะเอา ผึ้งเอาแค่สี่ช้อนชานะคะ และทีนี้เราก็จะตามด้วยน้ำมันมะพร้าวนะ น้ำมันมะพร้าวก็กะเอาค่ะ ไม่ต้องเทลงไปแบบว่าเอ่อแฉะนะคะ เทแบบว่าพอแบบว่าคลุกคลิกคลุกคลิกเอาให้มันจับเป็นเป็นเนื้อเป็นก้อนนะคะ ทุกคนคงจะได้ยินเสียงไก่ไปแล้วใช่ไหมตะกี้นี้ที่มันขัน ตลอดค่ะ กลางคืนก็หมาเห่า ตอนเช้ากลางวันเย็นๆไก่ขัน อุปสรรคเยอะมากๆ แต่ไม่ว่ากันนะคะ ต่างจังหวัดก็อย่างนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ ผึ้งผสมไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ลองใช้มือคน ถ้าเกิดว่ามันยังแบบว่าไม่ทั่วเราก็เติมน้ำมันมะพร้าวลงไปได้อีก ผึ้งว่ามันยังไม่ทั่ว อืม เหยาะเข้าไปเป็นน้ำปลาเลย โอเคก็จะได้แบบนี้นะ เนี่ย ให้มันหยาบๆแบบนี้นะ หลายคนคงจะงงนะว่า เอ่อ ทำไมถึงใช้ น้ำตาลทราย ครั้งแรกที่เพิ่งรู้จัก เอ่อ สูตรนี้จากแม่เพื่อนนะ ผึ้งก็ถามแม่เขาว่า เออ แม่ทำไม ใช้น้ำตาลทราย ไม่ใช้เกลืออย่างที่เราเคยใช้อ่ะ สรุปแล้วก็ได้ เอ่อ คำตอบมาว่าเกลือน่ะ แบบว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้แบบว่า มือเราเนี่ย โดนเม็ดเกลือที่มันมีความคมเนี่ย บาดเอาได้ ก็จริงอ่ะ เพิ่งเคยขัดผิวด้วยเกลือนะ แบบว่ายี่ห้อทั่วไปอ่ะ ตามร้านค้าทั่วไปอ่ะ มันบาดมือเว้ย แล้วก็บาดแขนเงี้ย เออ เป็นรอยเลย ค่ะ เมื่อเราผสมกันเสร็จเราก็จะเอามาขัดที่มือเรานะ และผึ้งอยากจะบอกว่า เนี่ย ขัดเบาๆแบบนี้นะคะ จะขัดขึ้นมาถึงแขนเลยก็ได้นะ แต่สูตรนี้มันสำหรับมือเนาะ ก็ขัดเบาๆแบบเนี้ย ก็ผึ้งอยากจะบอกว่าขัดประมาณสักห้านาทีก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะ หอมน้ำมันมะพร้าวอ่ะ <laughs> ก็สลับขัดกันแบบนี้นะคะ ก็ขัดแบบนี้ค่ะ จริงค่ะ พึ่งพึ่งก็ทำอยู่นะ เอ่อ มือพึ่งเนี่ยมันจะมีรอยกระด้างตรงเนี้ย เคยเป็นไหมคะ มือพึ่งต้องกระด้างอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามือพึ่งเนี่ย
จับจอบ จับเสียม จับมีดค่ะทำนู่นทำนี่ของพึ่งไปแล้วก็เข้าสวน มันก็เลยมีความกระด้าง
พึ่งก็จะใช้สูตรนี้ มาบำรุงดูแลผิวพรรณมือ เพื่อไม่ให้มันหยาบกระด้าง แบบว่าฝังฝังตัวเยอะอะค่ะ ไอ้ตรงตรงที่มันกระด้างกระด้างอะนะ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็เอาลองไปทำกันดูนะคะ ขัดแค่สักห้านาทีก็พอ จริงๆค่ะ มือจะนุ่มมากๆเลยค่ะ เพิ่งทำให้ทุกคนดูนะ ก็ขัดแบบเนี้ย ถ้าเพิ่งทำอยู่บ้าน เพิ่งก็จะไปขัดในอ่างล้าง ล้างจาน หรือไม่ก็อ่างล้างหน้า ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ขัดให้ได้สักห้านาทีค่ะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครเติมน้ำตรงน้ำตาลอะไรเยอะไปค่ะ ไม่ต้องเก็บค่ะ ทิ้งไว้ค่ะ หรือ ใครจะเอาไปขัดเท้าก็ได้นะ เพราะสูตรนี้พึ่งเองก็เอาไปขัดเท้าด้วยเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ขัดประมาณห้านาที กะว่ามันโอเคแล้วอ่ะ มันนุ่มมันเนียน มันโอเค เอาง่ายมันโอเคอ่ะ นะ และการล้างออกก็ปกติค่ะ ก็ไปล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ใครจะล้างมือด้วยน้ำยา ล้างมือหรือจะเป็นสบู่เหลวก็ได้นะคะ แต่พึ่งไม่ล้างนะคะ เพราะว่า น้ำมันมะพร้าวมันเคลือบมือเราอยู่แล้ว อ่า มันเคลือบมือเราอยู่แล้ว มันก็เพิ่มความหอมอะไรอยู่แล้ว ก็ให้มันซึมซับเข้าไปเต็มที่ระหว่างที่เราปล่อยให้มือเราแห้งนะ ค่ะ ค่ะ เมื่อครบห้านาทีแล้ว พึ่งก็จะไปทำการล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ แป๊บค่ะ พึ่งเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว หอมจัง ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ซับซับซะหน่อยค่ะ ก็แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ หอมค่ะ หรือถ้าใครอยากจะแบบว่าหลังขัดเสร็จเรียบร้อยนะ จะทาครีมบำรุงก็ได้ โอเค เดี๋ยวพึ่งทาให้ดูแล้วกัน อืม ก็จะแบบนี้นะ ทาลากขึ้นมาถึงแขนเลย ค่ะ สูตรนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปลองทำกันได้นะคะ หาง่ายๆค่ะ ก็แค่น้ำตาลทราย ใช้ก็ไม่ต้องเยอะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว นะคะ ผสมแล้วก็ขัด ประมาณ ห้า นาทีแล้วเราก็ไปล้างออกตามปกติ หลังล้างแล้วไม่ทาครีมก็ได้ อยากจะทาครีมก็ได้ค่ะ แล้วแต่ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สูตรนี้มันทำให้มือเรานุ่มชุ่มชื้น และไอ้ที่รอยกระด้างกระด้าง เอ่อ ตรงนี้ตรงนี้ของเราจะค่อยๆหายไปนะคะ จริงๆนะคะ ถ้าทำเป็นประจำนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามผึ้งและชมคลิปของผึ้ง และยังไงเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ